ที่นี่มาประกาศ ให้สมุดทะเบียนบ้าน ที่มี อยู่ทุกบ้านที่มีบ้านเลขที่ ก็จะมีสมุดทะเบียนบ้านนั่นเอง นะที่นี่ประกาศให้สมุดทะเบียนบ้านเป็นพรรคการเมือง ที่ใหญ่ที่สุด และมีเสียงชนะขาดโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง เพราะว่าลูกบ้านเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัตินั่นเอง นะครับจึงไม่ต้องจัดเลือกตั้งให้เสียเงิน หกพัน ล้าน ดังนั้นก็ต้อง มาพูดที่ บ้านทรงไทย นะครับ เพื่อให้บ้านทรงไทยนี้เป็นตัวแทนบ้าน ประเทศไทย ทุกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สไตล์ไหนก็แล้วแต่ขอให้มีเลขที่บ้านก็ถือว่าเป็นบ้านไทย เพราะฉะนั้นบ้านทรงไทย ที่อยู่เบื้องหลังผมเนี่ยเป็น background เนี่ย ก็หมายถึงผมพูดถึงบ้านประเทศไทยนั่นเอง ว่าสมุดทะเบียนบ้าน ที่ทุกๆบ้านมีนะ ไปดูที่สมุดทะเบียนบ้าน สมุดทะเบียนบ้านก็จะกลายเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าพรรคเพื่อไทย ใหญ่กว่าพรรคใดๆในประเทศไทยอ่ะ นะแล้วเป็นพรรคที่ไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง ให้มันเสียเงินพันล้าน เพราะว่าเสียง ของพรรคสมุดทะเบียนบ้านมันเป็นเสียงชนะขาด คือถ้าจัดเลือกตั้งเนี่ยมันก็ชนะขาดเพราะว่า ลูกบ้านเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัติก็ต้องเลือกพรรคตัวเองยังไงก็ชนะขาด แต่เราไม่ต้องมาจัดเลือกตั้งเสียเงินหกพันล้าน นะแล้วอย่างเราไม่ได้ใช้ การเลือกตั้ง ใช้การสถาปนา เพราะลูกบ้านเนี่ย เป็นสมาชิก แต่ทีนี้เวลาจะใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันต้องไปผ่าน องค์กรที่เรียกว่าพรรคการเมืองนั่นเองแต่เป็นพรรคที่มีพรรคเดียว เป็นพรรคเดียวนะฮะ อ่า เป็นพรรคเดียวไม่ต้องมีเลือกตั้งไม่มีคู่แข่ง เพราะพรรคนี้เป็นพรรคของประชาชนนั่นเองประชาชนเป็นเจ้าของพรรค ถ้าประชาชนเป็นเจ้าของพรรคเป็นได้แต่ถ้าเผื่อว่าเอกชนเป็นเจ้าของพรรคเป็นไม่ได้ หมายถึงว่าบุคคลหนึ่ง ตระกูลหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง ครอบครัวหนึ่ง องค์กรหนึ่งหน่วยงานหนึ่งสถาบันหนึ่งเป็นเจ้าของไม่ได้ครับ นะ พรรคการเมืองเป็นได้แต่ประชาชนเป็นเจ้าของเท่านั้นเอง ถ้าประชาชนเป็นเจ้าของเป็นได้ และถ้าเป็นเจ้าของก็ไม่ต้องมีคู่แข่งแล้ว นะ ทีนี้ประชาชนจะเป็นเจ้าของได้ยังไง ก็ต้องไปดูที่สมุดทะเบียนบ้านนะครับ ดูเสร็จแล้วท่านก็บอกลูกบ้านนะประชุมกันแล้วก็บอกลูกบ้านเราต้องส่งใบแสดงเจตจำนงยืนยันละ ก็คือยืนยันเจตจำนงนั่นเอง โดยการลงทุน ยืนยันใบเจตจำนงนะครับ ยืนยันทุกคนต้องส่งที่มีที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปต้องส่ง นะส่งมายืนยันตัวตนว่า ผมอยู่บ้านเลขที่นี้ นะ อยู่บ้านเลขที่นี้ชื่อนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ มาประกาศยืนยันจุดยืนหนึ่ง ใช้สี่พิหลักไทยทำการเมืองโลก นะโดยใช้สี่พิหลัก คือประกาศเป็นสมาชิกพรรคสมุทรเรียนบ้าน แล้วทำการเมืองโลกโดยใช้มาตรฐานที่เรียกว่าสี่พิหลักไทยทำการเมืองโลกนะ จุดยืนที่สองก็คือสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยจะได้ทุน จะมีทุนสำรองบุคคลคนละ สิบถึงยี่สิบล้านนะ นะ ไม่ใช่เงินแจกนะเดี๋ยวจะอธิบายว่าเงินได้มาอย่างไร เสร็จแล้วเมื่อท่านเป็น เป็นมนุษย์ทองคำวินัย ตัวท่านตัวประชาชนมีมูลค่าเท่ากับทองคำ เท่ากับทองคำเลยนะและมูลค่าถึงยี่สิบล้านบาท นะ อย่างเงี้ย อ่า ไอ้ตัวเนี้ยจะเอามาจะเอาจะแปลง อ่าแปลงมูลค่าท่านเนี่ย ให้เป็นเงินได้อย่างไรจะแปลงอย่างไรอันนี้มีจะอธิบายข้างใน แต่แต่แจ้งให้ทราบก่อนว่า มาตรฐานชาติที่หนึ่งอันที่แรกคือระบอบธรรมาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง มาตรฐานที่สองของประเทศไทยก็คือ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย มาตรฐานที่สามก็คือ ระบบการค้าใหม่ เป็นระบบการค้าแบบ ทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยม มาตรฐานที่สี่คือพุทธนิกายคอสมิก เน้นเรื่องเวลาเวลาอยู่ในโลกนี้และเวลา เวลาในโลกทิพย์โลกวิญญาณโลกหน้าเป็นอย่างไร เวลาเวลาในโลกนี้จะมีผล ส่งหนุนไปยังโลก หน้าต่อไป เพราะฉะนั้นโลกปัจจุบันเนี่ยจะมีการแบ่งเวลาทำงานทำอย่างไรก็จะมีการอธิบาย เป็นเรื่องจิตวิญญาณ สี่มาตรฐานนั้นอันแรกเป็นการปกครองอันที่สองเป็นตัวประชาชนมีเป็นค่ามีค่าเท่ากับทองคำ อันที่สามเป็นระบบการค้าอันที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณสี่เนี่ยเรียกว่าสี่แพลตฟอร์มไทย ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก และชาวบ้าน หรือประชาชนทุกคนจะมาทำการเมืองโลก นะเป็นแบบนี้นะดังนั้นงานผมเป็นงาน เชิญชวนประชาชนมาทำการเมืองโลก นะไม่ใช่มานั่งดูเขาเล่นการเมืองน้ำเน่าที่พรรคการเมืองในประเทศไทยเล่นกันอยู่เนี่ย ไม่ต้องดูแล้วเลิกดู นะท่านจะต้องมา มาคือทุกคนในบ้านต้องต้องต้องตกลงคุยกันละต้องประชุมทุกบ้านต้องประชุมกัน ออกมติบ้านแล้วว่าเฮ้ยเราต้องทำการเมืองโลกแล้วเป็นเรื่องของเรา ไม่เราไม่ต้องไปนั่งดูพรรคการเมืองมันเล่นเกมการเมืองน้ำเน่าไม่ต้องดู เพราะมันเล่นกันเน่ามาตลอดเป็นเวลาเก้าสิบปีมันพอได้แล้ว ต่อไปนี้ประชาชนจะ พึ่งตนเองไม่ได้ไปพึ่งรัฐบาลนะพึ่งตนเอง ก็จึงไม่ไปดูเรื่องรัฐบงรัฐบาลไม่สนใจแล้ว ประชาชนจะปกครองประเทศเองแล้ว แล้วรัฐบาลที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็จะหมดวาระลงโดยประชาชนทุกบ้านน่ะส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ทุกคนส่งใบแสดงเจตจำนงนะ ทุกบ้านต้องออกมติกันว่าเออเราต้องส่งใบแสดงเจตจำนงแล้ว นะ ยืนยันประกาศจุดยืนตัวเองที่มีสามจุดยืนจุดที่หนึ่งข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้ นะประกาศทำการเมืองโลกด้วยสี่พิหลักไทยนะ สองข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ทองคำวินัยจะอยู่ในวินัยสี่สิบปี เพื่อ อ่าสร้างเม็ดเงินยี่สิบล้าน เข้าสู่ประเทศไทย คือประชาชนมีหน้าที่สร้างเงินยี่สิบล้านอ่ะให้กับประเทศตัวเอง นะ แล้วก็สร้างความมั่งคั่งกับตัวเองควบคู่กันไป ประเทศก็ได้ตัวท่านก็ได้ ดังนั้นทุกคนจะหลุดจาก คำว่าคนจนอ่ะไม่มี อีกต่อไปแล้วจะหลุดเลยเพราะทุกคนจะได้คนละยี่สิบล้านอ่ะ แต่ไม่ใช่เงินสด แต่เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่จะได้เงินยี่สิบล้าน อ่าการที่จะได้ยี่สิบล้านก็จะต้องไปดูเงื่อนไขเป็นอย่างไรซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร เพียงแต่ท่านส่งไปแสดงเจตจำนง นะแล้วก็ อ่า อยู่ อยู่ในวินัยสี่สิบปีอะทำอะไรก็ไปดูรายละเอียดแล้วกันนะเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะเป็นแบบนี้ อันที่สามทำทำการค้าต้องไปค้าขายในระบบการค้าใหม่ นะไม่ใช่แบบทุนนิยม นะทุกคนต้องทำเป็นเล่นเป็นใช้เป็น สั่งเป็นนะสั่งซื้อเป็นอย่างเงี้ยนะแบบใหม่มันเป็นโลกใหม่ ต้องเรียนรู้กัน นะ เอาละทีนี้ก็มาดูเรื่องเงินที่ประชาชนจะได้เป็นทุนสำรองบุคคลซึ่งตอนนี้กำลังพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็คือ พรรคเพื่อไทยจะแจกคนละหนึ่งหมื่นใช่ไหมฮะ ยังพูดกันไม่จบไม่รู้เรื่องไม่รู้เงินมาจากไหน นะเป็นอย่างไรจะผ่านไม่ผ่านได้เมื่อไหร่ แต่ที่นี่มีคำตอบชัดเจนอะที่นี่มีคำตอบชัดเจน ที่นี่จะแบ่งเงินของประชาชนนะที่ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ย เกี่ยวข้องกับเงิน ประชาชนเมื่อเมื่อถูกสถาปนาเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ย ประชาชนจะมีมูลค่ายี่สิบล้านนะ คนหนึ่งมีมูลค่ายี่สิบล้านบาท นะ โดยแบ่งเป็นสิบล้าน แรกกับสิบล้านหลัง สิบล้านแรกนี่ภายในประเทศ สิบล้านหลังนี่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นท่านจะมีเงินอยู่สองก้อนไอ้สองสองก้อน สองก้อนกองไว้ กองแรกหรือก้อนแรกเนี่ย เงินในประเทศสิบล้าน แล้วถ้าเกิดเราไปทำดีลตกลงต่างประเทศต่างประเทศเอาด้วยเป็นชาติสมาชิกกลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตร ท่านก็ต้องไปลงทุนในประเทศที่เป็นกลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตร ท่านก็จะเอาสิบล้านไปลงทุน เพราะนั้นเงินมีสองก้อนนะ สิบล้านกับ สิบล้านแรกกับสิบล้านหลังสิบล้านแรกภายในประเทศสิบล้านหลังต่างประเทศ ทีนี้เงินสิบล้านเนี่ยก่อนจะได้เนี่ยมันจะมีเงิน เงิน ช่วงสกาวิไลอ่ะช่วงสิบปีช่วงสกาวิไลสิบปี ไอ้ช่วงสกาวิไลเนี่ยเป็นช่วงที่ อันเนื่องมาจากเราหลงทางประเทศเราหลงทางมาเก้าสิบปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครอง เราไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับเราเสียโอกาสไปตั้งเก้าสิบปี มันนานมากแล้วเหลืออีกสิบปีจะครบรอบหนึ่งร้อยปีเพราะฉะนั้น ไอ้ช่วงเหลืออีกสิบปีนี่แหละเราจะ ทำสิ่งใหม่ปฏิวัติประเทศไทยใหม่หมดเลย วางรากฐานใหม่ ปฏิวัติเพื่อวางรากฐานประเทศไทยใหม่ วางรากฐานแล้วรากฐานเนี่ยใช้ไปสิบปี จึงจะครบรอบหนึ่งร้อยปี แล้วนั้นประชาชนจึงจะได้ อ่าเงินมันจึงแบ่งออกเป็นสามส่วน สามส่วนส่วนที่ ส่วนแรกเริ่มในช่วงสิบ สิบปีเนี่ย นั่น ส่วนหนึ่ง ส่วนไอ้เงิน สิบล้านแรกกับสิบล้านหลังเนี่ยรวมแล้วเป็นยี่สิบล้านเนี่ย มันจะอยู่ใน ไอ้มาตรฐานที่เป็นสี่สิบปีเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสี่สิบปี นะ ในมนุษย์มนุษย์ทองคำในในการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสี่สิบปีเนี่ย โดยสิบปีแรกท่านจะ ลงทุนเกี่ยวกับ ไอ้การปฏิวัติแต่สิบด้านสิบเรื่อง และการปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่องเนี่ย คิดปฏิวัติละหนึ่งบาท หนึ่งบาทสิบปี อ่ะ หนึ่งบาทมีสิบปฏิวัติก็เท่ากับวันละสิบบาทไปสิบปีก็เป็นสามหมื่นหก นะจากสูตรตรงเนี้ย ที่ท่านจะต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบ สิบปีไง เพราะเราอยู่ในยุครอสิบต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบปี สิบด้านสิบเรื่องเพื่อวางรากฐานประเทศไทยใหม่สิบ สิบ สิบด้านสิบเรื่องเป็นเวลาสิบปี เอาแต่ละเรื่องแต่ละด้านที่ท่านปฏิที่ท่านลงทุนปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเนี่ย ลงทุนแค่หนึ่งบาท ถูกมาก แต่ผมแนะให้อัพเป็นสองบาทแล้วกัน ท่านก็จะได้เจ็ดหมื่น เนี่ย แนะนำอัพให้เป็น เจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นท่านจะได้คนละเจ็ดหมื่น ถูกไหมฮะ ทีนี้เงินที่ท่านลงทุนไปเนี่ยเจ็ดหมื่นเนี่ย ไม่ได้ให้ท่านไปหาเงินมามามาจ่ายไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ท่านหาเงินมาลงทุน นะ เพียงแต่ให้ท่านเนี่ย ส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะ นะลงทุนด้วยใบเจตจำนงอ่ะ อ่ะใบเจตจำนงจะระบุจะบอกเลย นะ บอกแล้วมันมีจุดยืนสามจุดยืนจุดยืนแรกคือ ข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้ เป็นสมาชิกพรรค สมุดทะเบียนบ้าน แล้วก็ประกาศใช้นโยบายสี่พิลักษ์ไทยเพื่อทำการเมืองโลก จุดยืนที่สองก็คือ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะเพื่อจะได้ทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้าน นะ แล้วก็จุดยืนที่สามก็คือในเมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจอธิปไตยที่เราเจ็ดให้มา เป็นเวลาเก้าสิบปียังใช้ไม่เป็นบัดนี้ใช้เป็นละ เนื่องอันเนื่องจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย จึงเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง นะเพราะนั้นก็ประกาศเลยในเมื่อมีอำนาจอธิปไตยแล้วก็ประกาศปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องเลย นั่นเอง เมื่อประกาศปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง ก็ไปลงทุนแต่ละด้านแต่ละเรื่อง ลงทุนปกติผมคิดบาทเดียว เพราะนั้นสิบด้านสิบเรื่อง ก็สิบบาทต่อวันสิบปีก็เป็นเงินสามหมื่นหกแต่ผมแนะนำให้เป็นลงทุนสองบาทเลย สองบาทใช่ไหมมันก็เป็นเจ็ดหมื่นนั่นเองเจ็ดหมื่นสอง ท่านก็จะได้เงิน เจ็ดหมื่นสองพัน ทีนี้เงิน เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยเป็นเงินที่ประชาชนลงทุนปฏิวัติเองนะประชาชนต้องลงทุนนะ ลงทุนปฏิวัติเอง ด้วยเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน แต่ผมบอกว่าถ้าท่านลงทุนด้วยเจตจำนงไม่ต้องจ่ายเงินเลย ท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมาท่านไม่ต้องจ่ายเงินประเดี๋ยวจะมีคนมาออกเงินให้แทน ขอให้ลงทุนด้วยเจตจำนงท่านก็ระบุว่าเป็นผู้ไม่มีเงินแต่มีเจตจำนงจะลงทุน ก็ลงทุนด้วยเจตจำนง เสร็จแล้วคนที่มีเงินเนี่ยเขาก็จะมาออกให้ท่านแทนเขาจะออกให้เจ็ดหมื่นท่านแทนเลย เขาไม่ต้องออกเจ็ดหมื่น อ่า มันจะมีเงินอยู่สองแบบ เงินเจ็ดหมื่นเนี่ยผมจะ ผลักภาระไปให้ ธนาคารชาติเป็นผู้ออกนะธนาคารชาติเป็นผู้ออกให้ประชาชนคนละเจ็ดหมื่น ส่วนเงินที่จะ จ่าย หนึ่งพัน บาทเป็นเงินที่ท่านต้องเหมือนเงิน แลกข้าวหรือเงินค่าลงทะเบียนอย่างเงี้ย เพราะท่านจะต้อง จะต้องแจ้งแจ้งวัตถุประสงค์อะแจ้งเจตจำนงอะอ่า กับ ตำบลของท่านทุกๆตำบลต้องแจ้ง แจ้งไปยังองค์การตำบลมหาอำนาจซึ่งองค์การตำบลมหาอำนาจ ยังไม่มีไม่เกิดก็ประชาชนที่อยู่ในตำบลแต่ละตำบลไปรวมตัวกันจัดตั้งขึ้นมา นะประชาชนแต่ละหมู่บ้านไปรวมตัวจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ ก็ไปดูในเรื่องการจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจผมได้ออกแบบไว้ให้เป็นอย่างไรก็คือ รีบตื่นกันด่วนแล้วมาตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วองค์การตำบลมหาอำนาจจะมีเงินไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ก็คือเงินของลูกบ้านนั่นเอง คนละยี่สิบล้านคิดดูเป็นเท่าไหร่ถ้าลูกบ้านมีหนึ่งพันคนอ่ะ หนึ่งพันคนเอายี่สิบล้านเข้าไปเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพัน เป็นหมื่นเป็นเป็นแสนเป็นล้านแล้วเป็นยี่สิบล้านแล้ว นะ มีเงินยี่สิบล้านในหมู่บ้านอ่ะก็เยอะแล้วนะ นะอย่างเงี้ย เอาละ ทีนี้ก็รีบไปตั้งจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจกันเสีย นะครับ เงินก็จะมาเงินมาจากธนาคารแห่งชาติ นะครับ ทีนี้เมื่อประชาชนตัดสินใจลงทุน เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสองพัน นะฮะ เอาวันละสองบาท เป็นเงินที่ประชาชนรับผิดชอบเองนะ หมายว่าประชาชนต้องแสดงเจตจำนงก่อนว่าจะรับผิดชอบเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน เพื่อปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง ในช่วง ที่ประเทศไทยจะเกิดช่วงสกาววิไลเพราะหลงทางมาเก้าสิบปีเหลือสิบปีก็เลย สร้างช่วงสกาววิไลขึ้นให้ประชาชน แสดงเจตจำนงปฏิวัติประเทศเองสิบด้านสิบเรื่องเพราะอยู่ในยุครอสิบ และอย่างประชาชนทุกคนมีอำนาจ จากรอเจ็ดให้มาแล้วแต่ใช้ไม่เป็น ใช้เป็นผมเลยต้องมาฝึก ฝึกหัดแล้วก็เปิดช่องทางให้ท่านได้ใช้ให้เป็น ก็นี่ไงก็เราฝึกท่านใช้อำนาจอธิปไตยเป็น โดยการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเลย เมื่อสมัครมาแล้วนะฮะ มันมีเจตจำนงแล้วต้องไปทำเอาเจตจำนงไปลงทุนซะเลย อ่ะ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ลงทุนเนี่ยเราจะมีเงินที่รออยู่สิบล้านกับยี่สิบล้าน สิบล้านสองครั้งก็คือยี่สิบล้านเลยแต่ก่อนจะ แต่ก่อนจะได้สิบล้านยี่สิบล้านต้อง ต้องลงเป็นเงินลงทุนลงทะเบียนอ่ะ เหมือนลงทะเบียนเงินแลกข้าว คนละหนึ่งพัน คนละหนึ่งพัน เพราะบ้านทุกหลังก็ต้องไปคุยกับลูกบ้านแล้วว่า เราต้อง เราต้องจ่ายค่าสมัครให้ให้ให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้จ่ายค่าสมัครหรือค่าลงทะเบียนอ่ะหนึ่งพันบาท ทีนี้เงินหนึ่งพันบาทเอาไปจ่ายเป็นอะไร นะครับ หนึ่งพันบาทเนี่ย ทุกคนจะได้ ทุกคนเลือกเอาจะเอาเสื้อ ไอ้เอาเสื้อเอาหมวก เอาแว่นเอากระเป๋า กระเป๋าหรือ อะไรก็ได้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อ แสดงออกแสดงออกว่าท่านจะท่านเป็นท่านใช้สี่พิหลัก ใช้มาตรฐานชั้นสูงของ ของประเทศไทยเรียกว่าสี่พิหลักไทย ที่จะทำการเมืองโลก แสดงสัญลักษณ์นะ ซึ่งมันจะเป็นรูปธง ธงนั่นเองนะ แล้วท่านก็จะได้ธงจริงๆเป็นผืนจริงๆ ธง นะ ธงจะมีสองแบบธงสี่ฐานอำนาจกับธง สี่อภิลักษ์ไทย นะแบบนี้ธงสี่อภิลักษ์ไทยเป็นธงสำหรับ อ่ามันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของประเทศไทย ส่วนธงสี่ฐานอำนาจเป็นธงสำหรับบริหารประเทศ บริหารไปให้เป็นไปตามสี่พิลักษ์ไทย ฟังไม่งงนะ สี่พิลักษ์ไทย กับสี่ฐานอำนาจสี่ฐานอำนาจนี้ ท่านเอาไปบริหารแทนรัฐบาลท่านเป็นตัวรัฐบาลไง ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองก็เหมือนกับเป็นตัวรัฐบาลนั่นเอง ไปบริหารในระบบสี่ฐานอำนาจ อ่าฐานที่หนึ่งเป็นระบอบการปกครองฐานที่สองเป็นท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ที่ต้องเอาเงินเอาเงินเข้าประเทศคนละยี่สิบล้านนะนะฐานที่สามเป็นระบบการค้าที่เราจะเอาเงิน ยี่สิบล้านเข้าไประบบการค้าอย่างไรเพื่อให้มันเกิดสินทรัพย์และเกิดระบบการค้าเพื่อมาแบกเงินที่ใส่เข้าไปนั่นเอง ส่วนอันที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณ เวลาที่มาอยู่ในโลกใบนี้กับเวลาที่ไปโลกหน้า อย่างไรในเรื่องจิตวิญญาณ จะมีสี่อัน นะครับแบบนี้ ทีนี้ สิ่งที่ประชาชนคลางแคลงใจและสนสนใจก็คือเรื่องเงินนั่นเอง เงินที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะอันนี้ผมจะอธิบาย ให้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 เข้าใจอีกทีเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนะจะอธิบายเรื่องการเงินอีกทีครับ